วันนี้อาจารย์เห็นคลิปของคุณทิศนาชุณหะวัณขึ้นหน้าฟีดเต็มเลยนะคะ ในหลายๆแพลตฟอร์มเรื่องการอ่านตัวเลขงบประมาณสสผิด มีแต่คนแซวเรื่องการอ่านตัวเลขผิดนะคะ จะมีใครฉุกใจคิดถึงตัวเลขนั้นไหม ว่ามันมากจนเกินไปค่ะ เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็นเงินที่มากนะคะ เราเอางบประมาณเหล่านี้มาใช้กับเรื่องที่ไม่จำเป็นหรือเปล่าคะ แทนที่เราจะเอาไปบริจาคหรือเอาไปช่วยเหลือคนจน คนที่ขาดแคลนในสังคม คนที่ขาดแคลนในประเทศไทยมีเยอะแยะ แต่เงิน เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ย มากระจุกอยู่กับคนกลุ่มเดียวอะนะคะ ซึ่งอาจจะใช้แบบทิ้งๆขว้างๆ ไม่ได้ใช้แบบคุ้มค่าด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยแหละค่ะเป็นประเด็นที่เราควรจะสนใจ ไม่ใช่ไปสนใจการอ่านตัวเลขว่าอ่านถูกหรืออ่านผิด เราควรสนใจว่าเงินจำนวนนี้มันเยอะเกินไปนะคะสำหรับคนกลุ่มเดียว มันควรจะมีการกระจายไปให้คนที่เขายากจน คนที่ลำบาก ไม่มีจะกิน ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีบ้านอาศัย บางคนเนี่ยต้องอดมื้อกินมื้อนะคะ บางคนพิการด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่มีเงินกินข้าวอะค่ะ เราควรจะมาคิดกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะมีวิธีการใดที่จะทำให้เงินจำนวนนี้ เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งพันแปดร้อย มันกระจายไปยังคนจนคนที่ยากลำบาก มากกว่าที่จะกระจุกอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวค่ะ